รายการ WOW to Know เคยมาเล่าให้คุณฟังแล้วว่ารางวัล GPHG มีความสำคัญอย่างไร และในวันนี้เราก็จะนำเสนอนาฬิกาที่ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า จากการประกาศผลครั้งล่าสุดครับ นาฬิกาที่จะเข้าประกวดในรายการ GPHG รอบปีนี้ได้ จะต้องเป็นนาฬิกาที่วางจำหน่ายตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ถึงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า จากรางวัลในสาขาต่างๆ ที่มีการมอบรวมทั้งหมด สิบเก้า รางวัล เป็นที่น่าสังเกตว่าแบรนด์ในเครือ แอล วี เอ็ม เอช สามารถกวาดไปได้ถึง หก รางวัล ได้แก่ รางวัล Time Only Watch Prize ด้วยนาฬิกา Daniel Roth Extra Pla Rose Gold รางวัล Tourbillon Watch Prize ด้วยนาฬิกา Bulgari Octo Finissimo Ultra Tourbillon รางวัล Ladies Watch Prize ด้วยนาฬิกา Gerald Genta Gentissima Usen Fire Opal รางวัล Jewelry Watch Prize ด้วยนาฬิกา Dior La D de Dior Buisson Couture รางวัล Chronometry Prize ด้วยนาฬิกา Zenith ดี เอฟ เจ และแม้แต่รางวัล Mechanical Clock Prize ก็ยังตกเป็นของเครือนี้ เพราะนาฬิกาที่ชนะรางวัลก็คือ L'Epée Albatros รุ่นนี้เองครับ แต่นั่นคือเครือบริษัทครับ ถ้าคุณถามว่ามีแบรนด์ใดแบรนด์เดียวหรือไม่ที่ได้มากกว่า หนึ่ง รางวัลในปีนี้ คำตอบคือ Chopard ที่ได้รางวัล Sports Watch Prize ด้วยนาฬิกา Alpine Eagle สี่สิบเอ็ด เอส แอล Cadence แปด เอช เอฟ และรางวัล Ladies Complication Watch Prize ด้วยนาฬิกา Imperial Four Seasons สำหรับรางวัลอื่นที่น่าสนใจได้แก่รางวัล Challenge Watch Prize ซึ่งตกเป็นของ Dennison Natural Stone Tiger Eye รางวัล Men's Complication Watch Prize ซึ่งโบเว่คว้าไปตามความคาดหมายของหลายคนด้วยนาฬิกา Recital สามสิบ และรางวัล Iconic Watch Prize ที่ผู้ชนะคือ Audemars Piguet Royal Oak Perpetual Calendar ปิดท้ายด้วยรางวัลใหญ่ Aiguille d'Or Grand Prix ซึ่งในปีนี้มีม้ามืดได้ไปครอง นั่นก็คือ Breguet Classic Souscription สองพันยี่สิบห้า นาฬิกาเข็มเดียวที่อ้างอิงดีไซน์ของนาฬิกาพกในยุคสมัยเริ่มแรกของแบรนด์ และผลิตออกมาเพื่อฉลองครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปีของ Breguet ในปีนี้ คุณผู้ชมเดารางวัลใดถูกบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และพบกันใหม่ในรายการ WOW to Know วันเสาร์หน้าครับ สวัสดีครับ